สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูกรณีที่ตัดระบบ คอยล์เย็นออกมาล้างนะครับหรือที่เราเรียกว่าล้างใหญ่นะครับ กรณีนี้ ถึงแม้เราจะล้างเล็กไปก็อยู่ได้แค่2 เดือน 3 เดือนนะครับแอร์ก็กลับมาไม่ฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ คืออาการตันฝุ่นอย่างหนักนะครับที่ ในคอยล์เย็นนะครับ เราก็ต้องตัดระบบ คอยล์เย็นออกมานะครับแล้วมาถอด ล้างทุกชิ้นนะครับนี่คือถอดออกมาแล้วนะครับ ดูฝุ่นที่ใบพัดลมโพงลอกนะครับเยอะมากเลยครับที่เคสนะครับ และก็จะมีฝุ่นไปฝังอยู่ในคีบ แผงคอยล์เย็นนะครับ เดี๋ยวตอน มาน้ำยาไว้แล้วก็ฉีดล้างจะเห็นคราบ ฝุ่นออกมาเยอะนะครับ นี่ครับเต็มอยู่นะครับเราถอดทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ถอดบอร์ดออกมานี่คือ ตัวเคสโครงและก็ตัวราง ปิดจุดครับตัวถาดน้ำทิ้งครับนี่ครับ ฟิลเตอร์นะครับเห็นไหมครับเป็น คราบฝุ่นเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับเราถอดตัว แผงคอยล์เย็นออกนะครับ แล้วก็พัดลมโพงลอกตัวเคสจะดำมากนี่คือตัว แผงคอยล์เย็นนะครับ หลังจากมาน้ำยา ล้างคอยนะครับไว้แล้วก็เราฉีดล้างนะเห็นไหมครับคราบเป็น คราบฝุ่นเยอะเลยครับนี่ครับ อันนี้ก็ฉีดไปรอบหนึ่งนะครับตัวโครงตัวนี้ครับ ที่คราบไปฝังไว้นานนะครับ ล้างออกยากครับ พอเราล้างเสร็จนะครับเราก็เป่าแห้งแล้วเช็ดทำความสะอาดนะครับนี่ครับนี่คือ พัดลมโพงกระรอกและถาดน้ำทิ้งและตัว เคสตัวหน้านะครับตัวฝาปิดตัวหน้านี่ครับ ล้างเสร็จเราก็จะทำการประกอบนะครับ ก็เป่าแผงคอย ให้จนแห้งเลยนะครับให้ฝุ่นที่อาจจะเหลืออยู่เกาะ ออกให้หมดนะครับ กรณีที่เราล้างใหญ่นะครับคือเราล้างเล็ก ธรรมดาไปแล้วคือ อยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้ประมาณ2 เดือน 3 เดือนแอร์ก็ ตันฝุ่นลมไม่ออกเหมือนเดิมนะครับไม่มีความ เย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับพอเราล้างเสร็จเราก็ประกอบแล้วครับตัวเคส ขาวสะอาดเลยนะครับดูตัวคอยครับฝุ่นไม่มีเลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาอยู่นะครับแอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำเท่าที่ควร ถึงแม้จะล้างเล็กธรรมดาไปแล้วแต่ก็กลับมาไม่เย็นไม่ฉ่ำเท่าที่ควรอยู่ได้ไม่นานนะครับ ลองให้ช่างตัดระบบล้างใหญ่ดูครับ ช่วงนี้อากาศร้อนแอร์อาจจะทำงานหนักหน่อยนะครับอย่าลืมล้างแอร์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสวัสดีครับ